สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องนีราพาเพลินนะคะวันนี้นะคะน้องนีรามาเที่ยวที่เชียงราย คือที่หมู่บ้าน ผาฮีนะคะแล้วก็มาพักที่ผาฮีกู๊ดวิวเนาะนี่เราพักห้อง พี สอง ไปเราไปดูห้องกันเลยค่ะวันนี้นะคะคนที่ถ่ายก็เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นคุณพ่อของหนูเองไป ห้องยังปิดไฟอยู่นะคะ นี่ได้เราเปิดไฟแล้ว โอ้ อย่างแรกนะคะ ไปที่ห้องน้ำเปิดไฟ ไป มีรองเท้า มีชักโครกมีถังขยะมีก๊อกน้ำก็มีเครื่องปรับน้ำอุ่นด้วยนะคะก็มีราวแขวนผ้าเช็ดตัวเนาะ มีพรมคำว่าเวลคัมด้วย ไป เราไป ถึงใจกับกระจกบานใหญ่กันเลยนะคะนะพ่อเรา ไป ไปกันเลย
อืม
นี่นะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงเตียงนอนอันแสนนุ่มนะคะนี่นะคะนุ่มมากมีผ้าเช็ดตัวมีไดร์เป่าผมมีกระจกมีเก้าอี้นะคะ โต๊ะลายโต๊ะผ้าสวยมากมีทีวีมีกระ มีกาต้มน้ำไม่ใช่ช่างเถอะไปไปดูข้างนอกกัน มันจะอลังการแค่ไหนพร้อมยังคะน่าตื่นเต้นสุดๆเลย ทุกคนนี่ วิวสวยมากเดี๋ยวเราไปสัมผัสวิวกันเลยนะ ว้าวอากาศดีสุดๆนี่คือสวรรค์ของธรรมชาตินะคะ อุ้ยเนี่ยทุกคนดูสิคะภูเขาคือธรรมชาตินะคะเนี่ยธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาเองเลยนะเนี่ย สวยไหมคะทุกคนดูสิคะเรามาถ่ายรูปได้เลยนะคะเนี่ย สวยพอๆกับที่อื่นที่แบบ ไม่ใช่ภูเขาเลยอะค่ะ ว้าว ต่อไปมาดูที่ อ่างอาบน้ำมีอ่างอยู่ข้างนอก ได้ชมบรรยากาศฟินฟิน อยากทำแบบนั้นบ้างจัง
เปีย
มีน้ำ
ปีล่า
อุ่นด้วยนะคะฉันกำลังถ่ายคลิปเอาไว้
อืม
แล้วพี่น้าเก๋อยู่ไหน
นี่มีน้ำอุ่นด้วยนะคะ
น้าเก๋อยู่ไหนอะ ปีล่าน้าเก๋อยู่ไหน
พ่ออยู่เสื้อขาว
โอเคจบคลิปกันนี้แหละสวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราอาจจะไม่มี อี พี สองนะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าคือเราไม่มีเวลามาถ่าย เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ถ่ายให้นะคะก่อนจะจบคลิปมีมีวางแกะซื้อเฮ้ยมี ที่ตากผ้ามีโซฟามีเก้าอี้ มีเก้าอี้ด้วยนะคะ
อ่าโอเคคันนี้ได้สวยงามมากแล้วสุดยอด
โอเคนะคะ ฝากติดตาม ฝากติดตามช่องน้องนีราพาเพลินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบา
โอเค
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะ ว้าว